โรคพิษสุนัขบ้า อันตรายแต่ป้องกันได้ อากาศร้อนอย่างนี้สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือโรคพิษสุนัขบ้านะคะ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส์ที่สามารถพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด เช่นแมวค้างคาว วัว ลิง ชะนี หรือกระต่าย รวมถึงหนู โดยเมื่อไวรัสตัวนี้เข้าสู่ร่างกายของสัตว์ จะส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้สัตว์มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป กระวนกระวายหงุดหงิด น้ำลายย้อย ขากรรไกรห้อย ส่วนมากจะก้าวร้าวและดุร้าย บางตัวก็ถึงขั้นซึม เป็นอัมพาต และเสียชีวิต เรามักจะพบสุนัขบ้าในช่วงหน้าร้อนของทุกปี แต่ความจริงแล้วโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นได้ในทุกฤดู แต่ในช่วงอากาศร้อน สุนัขจะหงุดหงิดและกัดกันง่ายกว่าปกติ จึงเสี่ยงต่อโอกาสที่โรคจะแพร่กระจายได้มากขึ้นนั่นเอง โรคพิษสุนัขบ้าถือว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงโรคหนึ่ง เพราะผู้ที่เป็นจะเสียชีวิตเกือบทุกราย เนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มียาที่สามารถรักษาโรคนี้ได้ เพียงแต่สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีน ดังนั้นทุกคนจึงควรป้องกันไม่ให้เกิดโรคตามแนวทางดังนี้ค่ะ พาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกสัตว์กัดทำร้าย ไม่แหย่หรือรังแกสัตว์ให้โมโห รวมทั้งไม่เข้าใกล้สัตว์ที่ไม่รู้จักหรือไม่มีเจ้าของ และหากท่านหรือคนใกล้ตัวถูกสุนัขกัด ให้รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันที ด้วยการล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ฟอกสบู่เบาๆให้ถึงก้นแผล และล้างสบู่ออกให้หมด ทำซ้ำๆประมาณ 15 นาที และทายาเบตาดีน ซึ่งการล้างแผลนี้จะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อได้ถึง 80% จากนั้นรีบไปพบแพทย์ เพื่อจะได้ประเมินระดับของบาดแผล และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยเร็วที่สุด